นี้จะฝากให้หนึ่งตัวนะคะไม่รู้ว่าอยากฝากอะนะคะเป็นเลขที่ชอบนะคะหนูอยากฝากให้ทุกคนเอาไปหาซื้อก่อนกลัวมันจะเต็มนะคะ capture ค่ะเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยค่ะเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยนะคะ 10,000 คน ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุด ใบเต็มลงแล้วนะคะจะเดี๋ยวลงให้ในกลุ่มเดี๋ยวให้แอดมินลงอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเปิดกลุ่มเพิ่มก่อนเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยค่ะเต็มแน่เชื่อหนูเลขนี้ดังแต่ตอนนี้เช็คแล้วยังนะตอนนี้เช็คแล้วคือยังตอนนี้เช็คแล้วคือยังนะพิมพ์เลยค่ะชอบตามไม่ชอบผ่านตัวนี้หนูชอบมากมันเนื่องด้วยมาจาก35 35มันดังแล้วก็ตัวหนูอะชอบ35หนูกลัวมันลดหนูกลัวมันลดนะคะ25ค่ะ
เราจะไปที่เลขรัฐบาลไทยงวดนี้แล้วก็จะไปที่เลขธูปเลขขันน้ำมนต์นะคะเลขธูปไม่มีนะคะเลขธูปไม่มีงวดนี้มีขันน้ำมนต์กับรัฐบาลกับเลขรัฐบาลไทยตัวที่1ฟันเพราะว่าธูปทำแล้วก็ได้ตัวเดิมนะคะเลยไม่จุดแล้วนะคะลูกค้าค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาเลยค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาเลยค่ะลูกค้าค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาเลยค่ะงวดนี้มักหลายมักแห้งค่ะตัวนี้มักอีหลีแต่ชอบ92ถ้าถามว่าชอบ3ตัวเลยอ่ะครูเล่นแค่นี้แหละต่อไปจะให้ดูเลขขันน้ำมนต์ใครจะแคปเลขขันน้ำมนต์แคปเลขขันน้ำมนต์แล้วพิมพ์ว่าสาธุนะคะใครแคปเลขขันน้ำมนต์แล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะเลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่